เข้าบุกเกมเร็ว
รอดูกันครับ เกมที่2ของคู่นี้ครับ
เอ้ยมาถึงก็เมลิอุสใส่แล้วมาเลยครับ ปีก้าต้องเสีย flicker ครับเอาเอ็กเคาะมาเอาพีตีตัวเล็กอยู่มากี้ตัดคีปเสร็จพุ่งเข้ามา ทีวันจดจดจ้องจ้องเราเข้ามาแล้วครับ คิมเซเลเวล2ก็เข้ามาเลยแล้วได้ครับหมูหวานก็ดึงออกให้แล้ว
โอ้ย แต่ว่าเหมือนตรงนี้กำลังจะไปที่บูบัฟนะครับก็ต้องระวังหน่อยหนึ่งด้วยสำหรับตรงนี้ถ้าดึงเวลาไปสำหรับตัวของเบคอนไทม์
มาแล้วครับ
ถึงแม้คาเฟเน่ก็จะเป็น late game ที่ดีมากๆอยู่ดีนะ
โอ้แล้วมาวายด้วยทีเด็ดเอาตัวเล็กก่อนก็ได้
เอ้าเขาตัวเล็กพอ
แล้วอ๋อทีวันเขาวิ่งดูให้แล้วเฮ้ย flicker เลยคิมเซ ปาใส่ก่อนเลยบีบเข้ามาแล้วโหด2ทีเกี่ยวได้ไหมเกี่ยวมาขวดปุ๊บ พอครับทักแค่นี้พอ
เจ็บแสบๆคันๆกันไปโหแต่เกมนี่มัน มาถึงก็ เดินเข้าป่ากันใส่ก่อนเลยวันนึงฉันเดินเข้าป่าก่อนเลย
พี่แม็กบอกอย่างนั้น แต่เกมนี้1 นาทีครึ่งยังไม่มีสกอร์นะ
ครับ
จะให้เวลานี่ตุ๊บตับตุ๊บตับกันมากเลย
ปรับตัวแรกก็คือก็ใส่กันเลย
น่ากลัวสุดๆ การเงินอะไรก็ค่อยๆว่ากันไปนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญคือเราได้อะคือได้บูนะครับเขามาตัวเล็ก
แต่ ครับ แบบนี้นี่หมูหวานจะไม่เวล4ตอนมังกรขึ้นไหมครับ เพราะว่าเมื่อกี้เหมือนเวล2ก่อนคลิปนี้ชนนะ ก็พอๆกันนะ
นิ่งๆนะครับ
น่าจะพอได้อยู่นะ
เงินเท่าๆกันกับตัวซิลุยเลยนะ
โอเคคลิปเสร็จตรงนี้เสร็จแต่ว่ายังไม่ 4 นะครับซิเวนก็ยังไม่4เหมือนกันนะ
ต้องรอเนี่ยครับมังกรขึ้นไม่4ครับ
น่าจะ
อ่ะมา ก็เหมือนเล่นกันคนละฝั่งไปเลยนะ
เปิดส่วนของมังกรครับ
แล้วเอาไหมล่ะมาร์กี้เฮ้ยพุ่งมาเดอะบอลเลอร์เสร็จปุ๊บโหนมาแล้วครับพร้อมกับลำแสงบนหัวแล้วได้มาครับจังหวะนี้ครับเต่าเอ็กแล้วลากไปเปิดบัตรด้วยครับมาร์กี้
โอ้ย เอาสองบัก
เสร็จปุ๊บข้างๆข้างๆใส่กันอยู่เต่ากับคิม ยังหนีได้ครับ ได้บุยครั้งหนึ่งด้วยโอ้มาร์กี้ผักสวยมากครับ โอ้โหแล้วให้สัญญาณกันดีมากนะ เราได้มังกรเสร็จก่อนนะครับ
เบียดต่อเลย
แล้วมาอินเวดยังไงเปี้ยงเปี้ยง ขายได้เอ้ยแล้วโอ้ยปั่นแห้ง
เอ้ยหมุนมา หมายมันปั้นมือมากๆ
หมายมั่นปั่นแห้งๆแล้ว
แล้วด้านบนก็มวยกันอยู่
เขาก็ใส่กันอยู่ เลือดมันเอ๊ะเลือดมันเอ๊ะเอ๊ะอยู่นะ มาแล้ว4 3 2ผมรอดูว่าปุ่นลมพัดไหม
ฟิว ขอแยกย้ายแยกย้าย
โอเคแยกย้าย
หมดมือทั้งคู่
ลุ้นอยู่
หมดมือทั้งคู่สงสัย
ครับ
โอ้ยแต่คลิปปิก้าไม่ได้เคลียร์นะครับแต่ก็ยังไม่เสียทีเหมือนกันก็
3 3
น่าจะได้แตะๆนิดหน่อยนะครับ
โอ้แต่เงินเฮ้ยเงินเรานำ
สำหรับ นั่นน่ะสิมาร์กี้
8.3 กับ 6.84 อ่ะตรงนี้ตุ้ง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 ไปก่อนเลยคิมเซ
สองถ้าแตะก็เอายิง อุ้ยหลาวไปหลายเหมือนกัน พาวเวอร์
เออพี่โตยิงก่อน รวมด้วยช่วยเชียร์นะ อย่าลืมติดแฮชแท็กด้วยนะครับ
ครับผม อาวีไทยช่องแชมป์แล้วก็ตัวของ APL 2023 นะครับ แฮชแท็กกันได้
สีลุยบอกเคลียร์ยังไงดีอยู่คนเดียว
เก็บก่อนแล้วกันเทียวแพ็กก่อนที่ป้อมจะแตก
ครับ
ไปแล้ว
ได้มาเต่าเอ็กวิ่งมาประคองด้วยแต่เอ้ยตรงนี้มากี้อยู่คนเดียวไม่มีฟิกนะอุ้ยเดี๋ยวบอลเลอร์ไม่โดน
ดัง เอาอุ้ย
แล้วโหนมาข้างหลัง
ลูกไฟมาเลยลูกไฟมาเลย
เฮ้ยผมชอบ skin ที่มากคุณ
ใช่สกิลล่าสุดนะครับ
สวยมากเอาจริง
จริงไม่แพงด้วยนะผมจะไม่ได้ว่า690 790นี่แหละ
เหรอ เอ้ยแล้วตรงนี้โดนอยู่แต่สวนครับเพื่อนมา
เอากินเซ นี่ไงตรงกลางยังไม่4 นาทีด้วยโอ้โหเล่นกันดันสูงเหมือนกันครับ เกมที่แล้วไวมาเกมนี้ไวกลับเหมือนกันสำหรับเบคอนไทม์โอ้ยโดใส่เจอ
เมลิอุสยัดมาเสร็จเจอหน้าแล้วเอาบูบ้าไปก่อน เขาแยกแล้วนะเขาแยกหาเงินก่อนนะ เราไม่สนเอ้ยป้อมยังอยู่ตรงนั้นเราวิ่งมาแล้ว
กักเลยเหรอเพราะว่าป้อมล่างเราได้แล้วไง โอ้โหมาเดินเล่นเลยแล้วความเป็นตัวของหยานด้วยนะอาจจะไม่ได้หือได้อือมากช่วงต้น
โอ้ตัดเร็ว
ความเป็น อาญามอทอสนี่ไปไหนก็ต้องแพ็คคู่นะ
โอ้โหดูหมูหวานยืน
ไปยั่งหนึ่งที
ยิง นี่เสียงฟ้าผ่าหรืออะไรเปียงเปียงไม่ให้เข้าคีบเลยทีลุยมาช่วยปัง
ปัง ปัง
เดี๋ยวปังเดี๋ยวเปียงแล้วยิงครับยิงป้อมปังเปียงป้อมปังเปียงป้อมเอามาอีกหนึ่งป้อม
เลาะไปแล้วเลาะไปแล้วชีเวนเซนี่เล่นกับมอทอสอยู่กลางแม่น้ำ
ครับ
แต่ตรงนี้แบ่งคนมาเป็นซิรุยยืนอยู่กับปิก้าเลยครับ
ยิง ตุ้ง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 ผมชอบยิงมันมาก เร็วที่สุดในเกมอ้าวนอกจอไม่เคยนอกใจจอเล็กๆเมื่อกี้เอามันพีได้ไปข้างล่าง
เอ้า น่าเป็นจังหวะ
อยู่สองคนด้วย
มาร์กี้เซตนะครับเพราะไม่เห็นมี flicker มาร์กี้จ่ายใช้จ่ายไปแล้วนะครับ
เซตหัวเสาให้ไปแต่ตรงนี้ทีวางคนเดียวแล้วเมลิอุสโอ้โหหลบทัน
อุ้ย flicker โยก
แต่ว่าได้ไหม damage พอครับหมูหวาน
โอ้แล้วเดินเข้าใส่แบบเต็มเหนียวเลยข้างล่างปิก้าโดนอยู่แปลงร่างแล้ว
ไล่ ไปดีกว่า
แต่ว่าตรงกลางคิมเซเคลียร์ไว้ครับตอนนี้ก็รูปขบวน
ตรงกลาง
BRO ก็ มีเป๋ๆเหมือนกัน
คัดมาและยิงเลยได้ไปแบบนี้ไม่มีใครกัน 0-3 ครับสกอร์ เงินฉีกครับเงินฉีก
ครับผม
ไลค์แชร์ครับไลค์แชร์ครับเชียร์ครับเชียร์ครับ เดินเช็คย่า
จะเอ
ตาเอทอสไปหนึ่งทีเราโฟกัสที่บูก่อนเดี๋ยวเขาโฉบมาจะเอาหรือเปล่าโดดใส่ไปโหนมาใส่จังหวะนี้ตึ๊บตับไปได้เลยครับจังหวะนี้ทีลินล่วงไปก่อน
อุ้ยมาลุ โอ้เอาครับแล้วเต่าเองยังไม่ได้ใช้เกสเปนเดอร์ด้วยนะครับ
ยังอยู่
ยังมีโอกาสไปเล่นต่อในส่วนอื่นของ map นะ
ครับ
เลาะ tower ไปไวมากครับ เกมนี้ไวเหมือนกันครับแต่ว่าไวอยู่ฝั่งเดียวรอบนี้เขาตอบโต้ได้ไม่ชัดเจน
เรายังไม่เสียอะไรเลยแม้กระทั่ง object ด้วยนะเขายัง0-0-0อยู่นะครับ
ถูกต้อง ครับ
เงินฉีกแล้วนะครับ 5,000
โอ้โห
เอาละ
ฉีกไปนู้น
ฉีกไกลอยู่ครับ สกอร์ต่างกับเกมที่แล้วเหลือเกิน
ครับผม
แต่โอ้โหยืนล่อเป้าเลยใส่
หนึ่งดัง ไม่สน3-4 stack บนหัว
ฮะ โอ้มาร์กี้นี่ free farm มากนะ
ใช่ครับ
อิสระเสรี แล้วโอ้เราลุกล้ำพื้นที่มากครับ
ทำ wave มาตรงนี้ ด้านบน
ทีหลินหลบมาแต่โดนทางนั้นฟิลสเลตโดดยัดดีเป็นแพ็กเพื่อจะให้เพื่อนเคลียร์
ตั้ง wave ก่อนครับตัวของ BRO ตอนนี้พยายามจะเคลียร์ผลัก wave ออกไปก่อน
เราลด speed เกมบ้างนะครับ
ครับผม
ให้เขาออกมาเพื่อให้เราเล่นบ้างครับ เราเลี้ยง แหวนการ์ด3ตัววิ่งมา3แนวตรง เอาตรงไหนดี
แล้วดูตำแหน่งของอมอนพี
รออยู่
พร้อมประจำการ
ยิงป้อมยิงป้อมยิงป้อมก่อนน้องๆแล้วชิงมาเจอในย่าแล้วต่อเอ็กโดดไปลุ้นไปแล้วหายไปเลยครับสำหรับปิก้า
เจอ โอ้
แล้ว tower มาร์กี้เอายังไงเดินเข้าไปแบบนั้นแล้วโดดใส่แล้วบอลเลอร์ไม่โดนแล้วโหดมาปิดทางด้านของอัลบันพี
โอ้โห
แล้วโหดบางทีเอาไม่เอาฟูซิเลตไล่หลอกไปก่อน
เอ๊ะ โอ้โหคือตำแหน่งพร้อมทำการมากครับตัวของมอนพี
โอ้แล้วเมื่อกี้ชนแม่นด้วยนะ
ใช่ครับ เขาเอ็กนี่โดดมาแล้วหม่งให้ปุ๊บนี่เปิดเลยครับ
0-5ครับ ยิงไปก่อน
เร่งเกมใส่เต็มที่ครับตัวของเบคอนไทม์
โดดยัดเข้าไป
ได้ tower แล้ว
ได้ tower มาเสร็จเดินเกมต่อปั๊มเกาะสักหน่อยไหม
โอ้ยเจอ
เจอหน้าครับเอาวันพีกับชีหลิน
มอนพี ครองเลนล่างครับราชาเลนล่างมอนพีบอก
ราชา jungle เลย jungle เขาด้วยนะยึดพื้นที่ไว้คนเดียวก่อน แต่ object จะขึ้นนะครับ2ตัวตรงนี้ใน map ใน timing 8 นาที แล้วมอนพีก็อยู่คนเดียว แอบเข้าไปในที่มืดก่อน
โอ้ดู เงินหมูหวาน 6.4 ครับกับชิรุย 4.5 เท่านั้นเองครับ
นี่ก็ตัวโปรดยืนเดี่ยวนะเคยมี ประวัติในการยืนคนสุดท้ายเหมือนกันครับนี่
ครับ 7,000 ครับ
โอ้โหแล้วเงินห่าง
เรื่องของการเงิน
อะไรขนาดนั้น
ฮะ
เอาคืนบ้างครับ แล้วเต่าเอ็กโดดนี่หลบทันเลยครับสิลุย
สนุก
รีเฟกไวสรุ่น ตามอยู่ตามต่อและตามต่อไป เราต้องนำให้ได้ตลอดครับ แล้วเขาดีเป็นแพ็กใส่มา โอซิเลตไล่โอ้โหจุดไปครึ่งหลอดเหมือนกันนะครับทีวัน ยิงป้อมสักทียังมีรถอยู่ยิงได้อีกนิดยิงได้หน่อยยิงได้อยู่ยิงอยู่ยิงอยู่แล้วยังยิงต่ออูเจ็บครับหมูหวาน แล้วเขาจะโถมมาหรือเปล่าแล้วหยานปีก้าเข้าต้องไปเบรกให้ก่อนแล้วกดแข็งหลบไปหนึ่งทีสำหรับคิมเซนเซ
เอ้ย เซอร์ไพรส์ แล้วกลางฟรี
กลางฟรีอีสปอร์ตโดยอัลบันพีจั่วอยู่แล้วเฮ้ยออกยังไงดีด่าก่อนแฉนแล้วอู้เขาปั่นรอยังออกได้พลิ้วๆครับบอลพีแล้วข้างบนมายิง
เอา
tower ได้ tower ที่3ก่อนครับด้านบนแล้วเอาเลยไหมเพนี่เอาเลยเอ้ยเขาฟิกมายัดไปแบบนี้แล้ววาร์ปมาด้วยลำแสงโดนขัดไม่เป็นไรแต่ได้เกาะแล้วตรงนี้หมูหวานขึ้นหน้ากดแข็งหลบมาเขาจั่ววืดไปแล้วเบลิอุสเข้าไปข้างหลังครับทางด้านของเต่าแต่วันพีคลิปเข้าแล้วตีบ้านอยู่ตีคนด้วยตีบ้านอยู่ตีคนด้วยบางกี้ฆ่าซีลุยได้แล้วตรงนี้ตีบ้านแล้วจบเกมครับตีเสมอเป็น1-1ฮะ
เอ้ย มีแข็ง ตีบ้าน
A red team tower has been destroyed.